เลือกสิ่งที่ใช่ ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก U Shopping ที วี
เธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับเราสองคนอูและพี่ชัยนะคะ ทาง U Shopping ทีวี
เชเบ
แม่มากันวันนี้เนี่ยนะคะ เปิดกันด้วยเพลงแบบไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
ฟังดูสนุกเนาะ
อุ้ยฟังดูสนุก
แต่พอพอความอ้วนมากระแทกใจแล้วมันไม่สนุกเลยนะอูนะ
ไม่สนุกก็ดูตรงนี้สิคะ
เนี่ยพลุยใช่เออ
จะสนุกได้ยังไงพุงพุ้ยเชียวแน่นอนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายความอ้วนคือบุคลิกภาพความอ้วน่คือความมั่นใจ
เออ ใช
ผู้หญิงต่อให้จะวัยไหนก็ตามแต่
อืม
เราก็อยากจะรูปร่างดี
อ่า
slender ใช่ไหมคะแต่มากไปมากกว่านั้นค่ะ
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิง ผู้ชายก็อยากจะดูแลใส่ใจความหล่อของตัวเองแต่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมเจาะลึก
อืม
เป็นโรคอ้วนเมื่อไหร่มีความสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมากเท่านั้นนะคะสังเกตง่ายๆพอน้ำหนักตัวเยอะ
อืม จ้ะ
ข้อเข่าเริ่มมีปัญหา
อืม
ลุกก็โอยนั่งก็โอยคราวนี้ลูกหลานชวนไปไหนเดินแทบไม่ไหวเนี่ยแหละมันมาจากความอ้วนโรคอ้วนแต่มากไปมากกว่านั้นคือยังมีปัญหาสุขภาพอื่นๆอีกใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องโรคอ้วนนี่เห็นได้จากรูปร่างถูกไหมรูปร่างที่ผิดเพี้ยนไปใส่อะไรก็ดูไม่สวยมันดูพลุ้ยมันดูย้วยไปหมดเลยแต่ยุคนี้คุณผู้ชมครับคำว่าโรคอ้วนไม่ได้แปลว่าคุณดูแล้วอ้วน
อ่า ใช่ อ่า
แต่แปลว่าคุณถ้าไปตรวจเช็คอะไรข้างในของคุณเนี่ยบางครั้งค่าตัวเลขต่างๆมันผิดเพี้ยนไปมากกว่าคนที่ดูแล้วอ้วนอีก
ค่ะ อืม อุ๊ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับโรคอ้วนเนี่ยมาดูนิดนึงว่าเขามีการสำรวจกันนะเขาสำรวจกันจริงจังเมื่อปี
ค่ะ
หกหก
นี่
ที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าทุกๆสามคนไทยที่อยู่ในวัย สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า ปีวัยทำงานเนี่ยสามคนไทยที่ทำการสำรวจเราจะพบหนึ่งคนที่อ้วนเสมอ
อ่าฮะ อุ๊ยเยอะนะ
แปลว่าเราเข้าใกล้โรคอ้วนกันเต็มที่แล้วนะ
อ่า
แล้วรวมไปถึงครับนี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราจะพบว่าน้ำหนักปกติอยู่เพียงแค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช
แต่ว่าโรคอ้วนสีแดง
่
ยี่สิบแปด น้ำหนักเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมกันเกือบ
อุ๊ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
ส่วนคนที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง แปลว่าคนสีแดงกับสีส้มกลุ่มนี้เกือบเกือบครึ่งหนึ่งของคนที่เราสำรวจแล้วที่มีน้ำหนักเกินแล้วเป็นโรคอ้วนนะ
โอ้โห
ยังไม่พอสำรวจในปี
ค่ะ
หกหก ใช่ไหมไปดูว่าคนในจังหวัดไหนอ้วนมากสุด
อืม
กรุงเทพมหานครจ้า
อุ๊ย
อ้วนมากสุดเลยอ้วนถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอฮะมีนราธิวาสเพชรบูรณ์นนทบุรีสงขลาพัทลุงตราดพิจิตรสตูลยะลาแปลว่าเข้าใกล้ชีวิตคนเมืองอยากกินอะไรได้กินตามใจปากมากขึ้นมันก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนแล้วคนอ้วนรู้ไหมว่ามีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนทั่วไปเจ็ดถึงสิบ
อืม อืม
ปีเลยนะ
อ่าถึงว่าไปตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นเบาหวานกันเยอะคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงมันก็มาจากโรคอ้วนอย่างที่เขาบอกเลยพี่ชัย you are what you eat ค่ะคุณพ่อคุณแม่กินอะไรได้แบบนั้นกินของดีมีประโยชน์สุขภาพร่างกายก็ดีแต่กินของหวานเนี่ยนะบอกเลยว่าสุขภาพร่างกายย่ำแย่อ่ะคุณผู้ชมมาดูนะความสุ่มเสี่ยงมันมีตั้งแต่วัยเด็กพี่ชัยนี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกอมลูกกวาดนะคะหรือว่าขนมขนมเต็มไปด้วยน้ำตาลค่ะเด็กกินนอกจากฟันผุแล้วอาจจะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนนะคะพอเริ่มจากเด็กอ่ะขยับมาเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนี่เลยค่ะปลุกตัวเองให้ตื่นทุกๆวันด้วยกาแฟเนาะบางทีวันละสามแก้วแก้วนึงเนี่ยล่อน้ำตาลไปสามช้อนถ้ากินสามแก้วก็เก้าช้อนเข้าไปแล้วนะยังไม่พอค่ะนี่ชาไข่มุกนะแก้วนึงก็เป็นร้อยก็ยอมจ่ายนะยังไม่พอบางคนเนี่ยกินข้าวต้องกินหวานกินโดนัทกินเค้กกินแบบแป้งเยอะแยะมากมายน้ำตาลเท่าไหร่บั่นทอนสุขภาพแน่นอนค่ะสุดท้ายผู้สูงวัยคิดว่าจะห่างไกลจากโรคอ้วนไม่ใช่เลยเพราะอายุมากขึ้นระบบเผาผลาญแย่ลงไม่พอนี่แหละเช่นเดียวกันคล้ายๆกันคนไทยกินข้าวติดกินหวานคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดทองฝอยนะคะหรือว่าจะเป็นแบบพวกขนมต่างๆแล้วก็เป็นวัยที่ติดกาแฟด้วยทีนี้กาแฟมีทั้งครีมเทียมน้ำตาลนมข้นหวานกินเยอะๆเสี่ยงต่อโรคอ้วนอย่างแน่นอนแล้วเสี่ยงกันตั้งแต่วัยเด็กวัยทำงานผู้สูงวัยเลยทีเดียวเขาบอกว่าคนไทยปกติมาตรฐานการกินน้ำตาลไม่ควรจะเกินสิบเอ็ดช้อนชาแต่ทุกวันนี้น่าตกใจตัวเลขน่าใจหายก็คือล่อไป
เออ จ้า จ้า อืม อืม จ้า อืม เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่ อืม อืม เออ อืม อืม อ่า อืม
ยี่สิบสองช้อนชาต่อวันเกินมาตรฐานไปเยอะมาก
มันเท่าตัวเลยนะ เรื่องของการที่คุณผู้ชมจะดูแลเรื่องของปริมาณความหวานต่างๆ แล้วก็รวมถึงโรคอ้วน
อืม
โรคภาวะน้ำหนักเกินสิ่งในในความเป็นตัวตัวตนของเราส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยคุณผู้ชมฮะลองดูถ้าเกิดคุณผู้ชมยังฝืนต่อไปตามใจปากต่อไป
ค่ะ ใช่ อืม
ลองดูภาวะน้ำหนักเกินดูฮะมันมีความเสี่ยงต่ออะไรบ้าง ต่อระบบทางเดินหายใจเขาบอกว่าเนี่ยไขมันเกาะตับนิ่วในถุงน้ำดีนะครับมีปัญหามะเร็งตับมะเร็งถุงน้ำดีมะเร็งลำไส้ภาวะฮอร์โมนกับเมตาบอลิซึมบ้างเขาบอกความดันโลหิตจะสูงเบาหวานจะถามหา
อ่า โอ้ ค่ะ อ่า นี่ไง
เบาหวานชนิดที่สองนะถามหารวมไปถึงไขมันในหลอดเลือดจะสูงขึ้นสมองมีภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลหงุดหงิดง่ายหลอดเลือดทางสมองอ่ะมีมีมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นอัมพฤกษ์อัมพาตถามหาระบบหายใจเป็นไงหอบหืดเหนื่อยง่ายความดันปอดสูงขึ้นระบบสืบพันธุ์เพศชายมะเร็งต่อมลูกหมากถามหาได้นะที่คอเป็นยังไงนอนกรนภาวะการหยุดหยุดหายใจขณะหลับพาทางเดินปัสสาวะนี่ติดเชื้อบ่อยการปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ระบบไหลเวียนโลหิตเป็นไงโรคหัวใจหัวใจโตใช่ไหมหัวใจขาดเลือดหัวใจวายกระดูกและข้อข้อต่อข้อเสื่อมก่อนวัยโดยเฉพาะข้อที่รองน้ำหนักเยอะๆผิวหนังสิวขึ้นขนดกนี่ติดชงติดเชื้ออักเสบฝีขึ้นบ่อยเชื้อรามีกลิ่นตัวระบบสืบพันธุ์เพศหญิงถุงน้ำที่รังไข่ผิดปกติประจำเดือนผิดปกติภาวะมีบุตรยากมะเร็งเต้านมก็ถามหาอีกเฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ยเออ
อุ๊ยน่ากลัวจัง อืม อืม ค่ะ อา โอ้โฮ อ้อ ค่ะ อืม อุ๊ย อุ๊ย โรคอ้วนมันน่ากลัวแท้คุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นวันนี้หันมาดูแลใส่ใจตัวเองกันดีกว่า ไม่มีคำว่าสายไปในการดูแลตัวเอง วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
วันนี้ใครดูอยู่อย่าปล่อยให้ตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะคะ เป็นโรคอ้วน แต่ถ้าเกิดอ้วนแล้วล่ะ หรือถ้าเกิดตอนนี้อยากดูแลตัวเองล่ะ ให้โพชงเป็นตัวช่วยค่ะ
อ่า
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษก็คือ หนึ่ง ขวดนะ ปกติแล้ว เก้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เกือบ หนึ่ง ลิตร ทานได้ หนึ่ง เดือนพี่ชัย ราคาปกติขวดละ
อืม
สองพันสองร้อย บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ ห้าสิบ เซตเท่านั้นก็คือซื้อ
จ้า
หนึ่ง ขวดแถมฟรีอีก หนึ่ง ขวด ปกติแล้ว สอง ขวดทานได้ สอง เดือนต้องจ่ายราคา สี่พันสี่ร้อย บาท แต่โทรมาทันตอนนี้คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมลดพิเศษเหลือเพียงแค่สองพันบาทเท่านั้น
สองพันบาท โอ้โห ราคาดีมาก เป็นโปรสำหรับการดูแลสุขภาพจริงๆโทรด่วนตอนนี้นะ
ค่ะ
โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอตอนนี้ด่วนเลย เพราะว่า call center เรารับสายกันไม่หวาดไม่ไหว
จ้า
แล้ววันนี้มีเพียงแค่ ห้าสิบ เซตเท่านั้น หลายคนใช้ดีก็มักจะตุนสินค้า
อ่า
ไว้ใช้เองหรือซื้อไปเผื่อคนที่เขารักเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นอยากจะบอกว่าเขาจะไม่รอจนจบรายการนะครับ เรื่องของ call center ต่างๆ รับสายกันจริงๆ ส่งกันจริงๆ แล้วโปรนี้ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย จึงอย่าจึงอยากจะบอกว่าอย่ารอช้าสนใจและอยากทำให้สุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของโรคอ้วนห่างไกลจากตัวเรารีบโทรด่วนเลย
ว้าว ใช่แล้วคุณพ่อคุณแม่ดูแลใส่ใจตัวเองง่ายๆนะคะ วันนี้ด้วยโพชง พลัส ค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าลดเบาหวานนะคะ แล้วก็ลดปัญหาความสุ่มเสี่ยงในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยโรคอ้วนน่ากลัวมากเลย
อืม
แต่ว่าอย่าท้อแท้นะคะ
อ่า
วันนี้โพชงค่ะ ขวดใหญ่ๆ โอ้โห เกือบ หนึ่ง ลิตรนะ คุณพ่อคุณแม่
อืม
เก้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ตรงนี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ข้อมูลทางโภชนาการ ที่สำคัญอยากจะให้ดูในเรื่องของสารสกัดต่างๆ มาจากธรรมชาตินะ
อืม
สูตรนี้เป็นสูตรที่มีความเข้มข้น plus เพิ่มเติมหลาย ๆ อย่างเลยนะ ย้ำว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ และอยากให้มั่นใจเรื่องของความปลอดภัย มีอย.รองรับชัดเจนนะคะแล้วก็ยังมีนี่ปริมาตรด้วยนะเกือบ หนึ่ง ลิตรค่ะทานยาวๆนะ
จ้า
หนึ่ง เดือนเต็มๆข้อมูลโภชนาการมาเต็มและที่สำคัญที่สุด
อืม
นี่อยากจะให้ดูวันเดือนปีผลิตนะ คุณผู้ชมค่ะล็อตอยู่ตรงนี้เลย ที่สำคัญวิธีการรับประทานพี่ชัยคือดูแลตัวเองง่ายๆ เพราะว่าใครๆก็การันตีว่าดื่มโพชงพลัสแล้วอร่อยมาก
จริง
อ่ะเริ่มต้นจาก เจ็ด วันแรกเจ็ด
โอเค
วันแรกขอปรับสมดุลก่อนนะ คุณพ่อคุณแม่อย่าปล่อยให้อ้วนถ้าเกิดใครอ้วนแล้วอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังค่ะวันนี้ดูแลตัวเองง่ายๆ
อืม
สิบมิลลิลิตร กันก่อนประมาณนี้ปรับสมดุล เจ็ด วันแรกนะ คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมค่ะในช่วงแรกมันอาจจะมีอาการอะไรนิดหน่อยอะแต่รู้สึกได้ว่าจะนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอ
อือฮึ เออ
แต่พอหลังจาก เจ็ด วันนะคะ วันต่อๆไปค่ะก็ปรับเป็นสามสิบมิลลิลิตร
โอ้โห
ก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นใครเป็นเบาหวาน
อือฮึ
ใครมีไขมันในเส้นเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูง หรือโรคต่างๆ อยากดูแลใส่ใจตัวเองก็จัดไปเลยโพชงพลัส ซึ่งวันนี้ตกเฉลี่ยแล้วพี่ชัยดูแลตัวเองง่ายๆ
จ้า
เพียงแค่วันละ สามสิบสาม บาทเท่านั้นเอง
โอ้ ราคาดีดีเรากินกาแฟในทุกวันนี้บางทีหวานเกินไปไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและยังจ่ายแพงแก้วละร้อยกว่าบาทด้วยซ้ำไปนะวันนี้วันละสามสิบสามบาทเท่านั้นเองแต่คุณได้สารสกัดจากธรรมชาติถึงสามสิบสองชนิด
ค่ะ อืม ใช่ อ๋อฮะ
และที่สำคัญคือใครที่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงเรื่องของการหยุดหายใจขณะหลับเรื่องของไขมันในหลอดเลือดเรื่องของโรคเบาหวานเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าความเสื่อมต่างๆแล้วรวมไปถึงทางเดินหายใจ
อ่า ค่ะ อืม
ต่างๆที่มันมากกว่านี้อีกนะเขาสามารถจัดแล้วก็ดูแลให้คุณยังไม่พอนะไปดูกันว่าทำไมเขาถึงทำได้ดีขนาดนั้นเขามีสารสกัดเนี่ยจากเห็ดหลินจืออันนี้เป็นสมุนไพรแห่งชีวิตนะช่วยลดในเรื่องของน้ำตาลและไขมันในหลอดเลือดยังไม่พอมีสารสกัดจากพลูคาวครับช่วยดูแลในเรื่องของการยับยั้งเชื้อต้านเชื้อมะเร็งยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งไม่ได้พูดเล่นไป search งานวิจัยของพลูคาวได้เขาช่วยรักษาเรื่องของความสมดุลของร่างกายลดภาวะโรคเรื้อรังต่างๆโรคแทรกซ้อนเบาหวานความดันหัวใจคอเลสเตอรอลก็ช่วยดูแลด้วยยังไม่พอสารสกัดจากผลฮอทอนเบอรี่ครับช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มเลือดออกซิเจนไปเลี้ยงหัวใจลดความดันโลหิตเสริมการทำงานของตับถุงน้ำดีแล้วก็บำรุงไตด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ว้าว ดีจัง
และอีกหนึ่งชื่อคุณผู้หญิงคุ้นเคยแน่ดอกคำฝอย
อ่า ด
ดอกคำฝอยเนี่ยเขาช่วยดูแลรูปร่างอยู่แล้วแต่ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดได้ด้วยนะยังไม่พอยังมีสารสกัดจาก
ี ค่ะ
cinnamon หรืออบเชยครับช่วยในเรื่องการเผาผลาญน้ำตาลให้ให้เป็นพลังงานลดการดื้อของอินซูลินทำให้สารเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้หมดจด
อืม ค่ะ ว้าว
แล้วก็ลดอาการเรื่องของโรคเบาหวานต้านความแก่ต้านความชราเพิ่มความอ่อนวัยของร่างกายด้วย
เลิศ ดีจัง
ยังไม่หมดยังมีตังกุยแองเจลิก้านะครับตังกุยหรือแองเจลิก้าเนี่ยบำรุงโลหิตเวียนศีรษะหูอื้อใจสั่นนอนไม่ค่อยหลับหลงหลงลืมลืมยังมีอีกตัวหนึ่ง
ยังมีอีกเหรอ โอ้โห อ่า ยังมีอีก
อ่าแอนทรากาลัสครับหรือว่าหวงฉีอันนี้เป็นสมุนไพรจีนที่ชื่อดังมากช่วยเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายแล้วก็กินแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความกระปรี้กระเปร่าเพราะเหงื่อมันจะออกเหมือนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการขับมันมีการบอกว่าเมตาบอลิซึมมันดีขึ้นมันทั้งหมดเนี่ยถึงช่วยทำให้ร่างกายแบบว่าอยู่ในความที่
โอ้โห นี่
บี เอ็ม ไอ เนี่ยอยู่ในจุดพอดีโรคอ้วนก็จะห่างไกลจากเราด้วย
อ่า หุยดีอ่ะ คุณผู้ชมวันนี้เปลี่ยนการดื่มดีกว่า ปกติถ้าเกิดดื่มกาแฟแก้วหนึ่งหรือว่าเครื่องดื่มชาไข่มุกแก้วหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ล่อไปแก้วละ
อืม
ห้าสิบ หกสิบ มีน้ำตาลนะคะ
จริง
ดื่มเยอะๆ เป็นโรคอ้วน แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่วันละ สามสิบสาม บาท ดูแลใส่ใจตัวเอง ก่อนจะบอกโปรโมชั่นบอกรสชาตินิดนึงพี่ชัย
จ้า
รสชาติดีๆ วันนี้ดื่มได้ทุกวันโปรดีมากๆ หนึ่งขวดนะคุณผู้ชมปกติแล้ว หนึ่ง ลิตรนะ เกือบ หนึ่ง ลิตร เก้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ปกติราคา สองพันสองร้อย บาท คุณพ่อคุณแม่วันนี้ให้แค่ ห้าสิบ สาย ห้าสิบ เซตเท่านั้นนะซื้อ
อืม
หนึ่ง แถม หนึ่ง พี่ชัย ปกติราคาเต็มๆ ต้องจ่ายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท แต่วันนี้ลดพิเศษจ้า ลดเหลือเพียงแค่ สองพันบาทเท่านั้
สองพันบาท
น
โทรเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอตอนนี้ด่วนที่สุดเลยจัดส่งฟรีทั่วไทยทุกออเดอร์ด้วย
จ้า
และที่สำคัญมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยอ่ะ
เลิศมากคุณผู้ชมค่ะอยากให้มั่นใจโทรได้รีบโทรซื้อได้รีบซื้อตุนได้รีบตุนเพราะว่าเขามีรางวัลการันตีเยอะเลยใช่ไหม
เอ อ และอืม ถูกต้องครับ เป็นรางวัลการันตีนะ
โอ
โดยเฉพาะจากชีวจิต
้
ห้า ปีซ้อนไม่ได้ซื้อไม่ได้หาแต่เขาให้เพราะคุณภาพจริงๆ
ว้าว
รวมไปถึงรีวิวทั่วประเทศ ก็แบบว่าบอกต่อกันไป อันนี้ขอบคุณตลอด สิบ ปีจึงทำให้
คะ
สอง ล้านก่ว่าขวดเนี่ยจำหน่ายไปโดยที่เป็นเรื่องของคุณภาพล้วนๆรีบโทรด่วนกับโปรนี้
สุดยอด
หนึ่งแถม หนึ่ง คุ้มมากซื้อตุนด่วนตอนนี้เลยครับ
ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก U Shopping ที วี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อโพชงพลัสหนึ่งขวดใหญ่ แถมฟรีอีกหนึ่งขวดใหญ่ทันที ปกติโปรนี้คุณต้องจ่ายถึง สี่พันสี่ร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายเพียง สองพัน บาทเท่านั้น สั่งโปรนี้จัดส่งฟรีกันไปเลย โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ด่วนขอมีจำนวนจำกัดนะครับ
ชอบมาก
โอ้โห
เราชอบมากที่โพชงพลัสช่วยทำให้เราทุกคนนั้นยังมีรูปร่างที่ดี
ใช
ยังมีน้ำห่นักไม่เกินและทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงกับภาวะโรคอ้วนแบบข้างหลังนี้เดินไปไหนมาไห่นน่ากลัวมาก
อืม ใช คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกเลยว่าคืออย่าคิดว่าความอ้วนเนี่ยมันคือความแบบบั่นทอนความมั่นใจเท่านั้นจริงๆมันคือเรื่องของสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเห็นหลักๆเห็นชัดๆเวลาไปตรวจสุขภาพปุ๊บคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงวันนี้บอกเลยค่ะว่าหลายๆโรคให้โพชงพลัสนะคะเป็นตัวช่วยดีกว่าเพราะอะไรวันนี้ดูแลตัวเองง่ายๆเพียงแค่วันละสามสิบสามบาทยิ่งดื่มยิ่งดูแลสุขภาพตัวเองดีแต่ถ้าเราแบบดื่มเครื่องดื่มทั่วไปอะคิดดูว่าหูยค่าใช้จ่ายนะแก้วนึงเนี่ยสี่ห้าสิบบั่นทอนสุขภาพอีกพี่ชายพอจะมีเคสแบบยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนไหม
อืม ใช่ครับ เออเออ อืม เออ อืม มีเรามีเยอะมากเพราะว่าโพชงพลัสคุณผู้ชมครับ
อืม
นอกจากจำหน่ายไปแล้วและยังตามติดนะ
ค่ะ
ว่าลูกค้าที่ใช้จริงมีผลดีกับร่างกายอย่างไรบ้าง ไปดูเคสนี้กันหน่อยครับพี่สุรีพร
ค่ะ
พี่สุรีพรเป็นคนที่ต้องการความสดชื่น สดใสตลอดทั้งวันชอบกินอะไรหวานๆตื่นตัว
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟรวมถึงน้ำอัดลมขนมหวานก็ไม่เว้น
เออ
รวมไปถึงฮะภาวะของเขาเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตคือ
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดสูงกว่า สามร้อยเดี๋ยวไปฟังคำพูดจากเขาเองดีกว่าว่าเขาเจอภาวะแบบนั้นทนทุกข์ทรมานแค่ไหนแล้วผ่านภาวะนั้นมาได้อย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันครับ
โอ้ ค่ะ
ชื่อสุริพรจันทรงค่ะอายุสามสิบเก้าปี
มาเล่าถึงอาการที่บอกว่าเคยป่วยหนักๆเลย คือเป็นโรคอะไรจ๊ะ
เบาหวานไขมัน
อืม โรคเบาหวานไขมัน
ไขมัน ความดัน พอมาประมาณสักสามสี่เดือนอะย้ายไปอยู่ที่พะเยา
จ้ะ
แล้วทีนี้ทำงานตั้งแต่ตีห้ามาช่วยน้าตีห้า เปิดร้านรอน้าทำทุกอย่างรอน้า
จ้ะ
ทำไปทำมาพอบ่ายๆเหงื่อมันจะออกตามรูขุมขนน่ะ มันเอะใจไงตามหัวตามอะไรออกหมดเลยพอเรานึกได้ว่าเราเป็นเบาหวานอยู่ใช่ปะก็ถามน้าน้าบอกใช่มั้งก็เลยนั่งพักผ่อนหนูกินน้ำตาลไปครึ่งช้อนแล้วก็นอนพักผ่อน
พี่สุริพรรู้ตัวเองว่าเป็นเบาหวานนี่มากี่ปีแล้วอะ
พวกอสมเขาจะมานัดเจาะใช่ไหมคนอายุสามสิบ
อืม
สามสิบห้าเขาจะนัดเจาะที่บ้านผู้ใหญ่
จ้ะ อืม
พอเจาะปุ๊บเสี่ยงเขาก็นัดให้พี่อะไปโรงพยาบาลไปเจาะโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกสามร้อยกว่า ก็พอเขาบอกว่าเป็นเบาหวานปุ๊บมาทำงาน
จ้ะ
แล้วมันก็นั่นแหละวูบพอพี่วูบมาพี่ก็เลยไม่ทำเลย
อ๋อ
พอหมอบอกว่าเป็นเบาหวานต้องเลิกเลิกกาแฟเลิกเครื่องดื่มเลิกพวกเป๊ปซี่เลิกหมด
ทำได้
ทำได้
อาการดีขึ้นไหม
ดี
จ้ะ
กินโพชงอะนะ
อ๋อ มาเจอโพชงนะกินโพชงไปสักประมาณเท่าไหร่
อ่า ขวดแรกอะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
จ้ะ
รู้เลย
อืม
รู้เลยว่าตัวเรากระปี้กระเป๋าไม่ปวดแข้งปวดขามันกระดูกกระเดี่ยวมันไม่ลั่นไม่อะไรไง
จ้ะ เริ่มเบาตัวขึ้น
ใช่เบา
อาการวูบ
ไม่มีน้ำตาลพี่ก็ปกติไปหาหมอทีไรหมอก็บอกว่าดีหมดทุกอย่างเพราะหมอก็ตรวจใหญ่ตรวจพวกปอด
อืม
พวกความดันไขมันเบาหวานหมอบอกดีหมดได้สีเขียว
จ้ะ
ห้าจุดหก
อืม โอ
หม้อบอกดีควบคุมได้ดี
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ
ค่ะ
ขอให้ค่าน้ำตาลไม่ขึ้น ขอให้คงที่แบบนี้
ให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
จ้ะ
เอ๊ะ
โอ้ยดีใจแทนอ่ะใช่ใช่ใช
ดีใจเนาะ เออเราเนาะเราดีใจตรงที่ว่าเราได้นำเสนอนะครับสินค้าที่มีคุณภาพแล้วมาให้คุณภาพชีวิตของหลาย
่ อืม
ๆ คนที่เราตามติดไปหลังจากที่ซื้อไปเนี่ย
ค่ะ อืม
ว่าเขาดีขึ้นยังไงแล้วเขาดีขึ้นจริง ๆ
ใช่ คือจริงๆ อย่างที่บอกเลยว่าโพชงพลัสเนี่ยไม่ใช่ยารักษาโรคนะ
อืม
แต่ว่าเรารวบรวมสารสกัดต่างๆ ที่มีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคอ้วน
อืม
เป็นเบาหวานอยากดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ แนะนำให้ดื่มโพชงพลัสนะคะ เหมือนเคสนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้อย่างที่บอกเลยว่าดื่มโพชงพลัสทุกวันดีทุกวัน แต่ถ้ากินพวกเครื่องดื่มหรืออาหารที่มันมีแบบน้ำตรงน้ำตาล
อืม จ้ะ
ซึ่งทุกวันนี้พอบอกให้ลดความอ้วนหลายคนบอกว่าดูเหมือนจะง่ายเนาะแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ง่ายค่ะ
เออ
เพราะอะไร มันล่อตาล่อใจตั้งแต่วัยเด็ก แล้วมันเป็นของที่เราชอบมาเลย
<laughs>
รสชาติมันก็จะหวานๆเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกลูกกวาดค่ะ
อืม
ลูกอมเอยขนมต่างๆ ใส่น้ำตาลไปเท่าไหร่ เริ่มต้นจากวัยเด็กเลยนะ
อืม
พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นวัยทำงานอ่ะก็ติดชา
อืม
กาแฟ นะคะแล้วก็ยังมีอะไรอ่ะชาไข่มุกแก้วหนึ่งเป็นร้อยบางคนก็ซื้อนะ
ใช
อ่าแล้วก็พวกชาต่างๆเริ่มต้น
่
สี่ห้าสิบ แต่กินทุกวันทุกวันวันละหลายแก้วคุณผู้ชมน้ำตาลเท่าไหร่เขาใส่แก้วหนึ่งเนี่ยสองสามช้อนชาในน้ำตาล
อืม อืม อืม
ดื่มสามแก้วก็เกินปริมาณที่ร่างกายต้องการน้ำตาลในแต่ละวันละอ่ะพอวัยผู้สูงอายุอีกนะคะกินข้าวก็ต้องกินหวานพวกทองม้วนทองหยิบทองหยอดนะคะโดนัทขนมปังโอ้โหเลิกไม่ได้หรือบางทีกินกาแฟปุ๊บก็ต้องตบด้วยของหวานตบด้วยเค้กคุณผู้ชมปกติมาตรฐานของน้ำตาลควรจะบริโภคแค่วันละสิบเอ็ดช้อนชาแต่น่าตกใจทุกวันนี้คนไทยและทั่วโลกบริโภคน้ำตาลเกินมาตรฐานไปเกินเท่าตัวก็คืออยู่ที่วันละยี่สิบสองช้อนชาแล้วมันจะไม่ป่วยเป็นเบาหวานหรือว่าไขมันคอเลสเตอรอลสูงได้ยังไงอะพี่ชัยมีโรคอะไรที่สุ่มเสี่ยงบ้างคะจากโรคอ้วนนะคะ
อ่ะฮะ อืม อืม โอ้ มันสุ่มเสี่ยงเยอะมากค่ะว่าเราทุกคนยังคงใช้ชีวิตแบบปกติกันอยู่ครับภาวะอ้วนหรือว่าภาวะน้ำหนักตัวเกินเนี่ยมาดูกันก่อนมันเยอะมากเลยเสี่ยงต่อการที่เป็นโรคทางเดินอาหารนะเรื่องของไขมันเกาะตับนิ่วก็มามะเร็งตับก็มีมะเร็งถุงน้ำดีก็มามะเร็งลำไส้ก็มีเรื่องของฮอร์โมนและเมตาบอลิซึมความดันโลหิตเพี้ยนนะครับเบาหวานถามเบาหวานชนิดสองถามหาไขมันในหลอดเลือดก็สูงด้วยยังไม่พอสมองมีอาการซึมเศร้าวิตกกังวลและอื่นๆอัมพฤกษ์อัมพาตก็ถามหารวมถึงระบบการหายใจหอบหืดเหนื่อยง่ายความดันโลหิตสูง
โอ้ อืม ค่ะ อืม โอ้โห
ระบบสืบพันธุ์เพศชายระวังดีๆนะคุณผู้ชายนะมะเร็งต่อมลูกหมากถามหาได้คอกันหน่อยนอนกรนมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับด้วยยังไม่พอพังทางเดินปัสสาวะนี่มีอาการติดเชื้อบ่อยการปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ระบบไหลเวียนโลหิตเกิดอะไรขึ้นหัวใจหัวใจโตหัวใจขาดเลือดหัวใจวายยังไม่พอนะกระดูกข้อต่างๆเนี่ยมีความเสื่อมเร็วกว่าปกติเพราะต้องรองรับน้ำหนักเยอะผิวหนังมีสิวนะครับมีขนดกมีการติดเชื้ออักเสบเชื้อรากินตัวมาหมดเลยระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนี่ถุงน้ำนี่รังไข่ผิดปกติประจำเดือนผิดปกติภาวะมีบุตรยากมะเร็งเต้านมก็ถามหาแปลว่าอะไรแปลว่าทุกเพศทุกวัยเขาจัดการเรียบหมดเลยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ดูแลเรื่องของกิจวัตรประจำวันในการดื่มการกินของเรานี่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้โห ค่ะ อ๋อ ใช่ อืม นี่แหละจริงๆบางบ้านเนี่ยส่งผลกระทบต่อครอบครัวก็มีนะจากโรคอ้วนอย่างเงี้ยบางคนก็คือแบบเหมือนทำการบ้านไม่ไหวเพราะมันมีปัญหาสุขภาพจริงๆแต่ที่นี้มันมีอีกหนึ่งเคสค่ะก็คือเคสของคุณพี่สุพันธ์นะคะเคสนี้ต้องบอกเลยว่าไปตรวจสุขภาพปรากฏว่าไขมันในเลือดสูงค่าสูงขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยกว่าซึ่งมันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมเพราะเป็นแบบนี้แกเครียดแกวิตกกังวลนะคะแต่จะเครียดขนาดไหนแล้วอาการดีขึ้นได้ยังไงนะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
เออใช่ ใช อืม อืม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุพรรณชื่นนอก อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นแม่บ้านค่ะ ก็เหนื่อย เวียนหัวแล้วก็หัว เหมือน หัวมันเท่าเท่ากับเชออะมันหนักหัว ปวดมาก ปวดแบบบอกไม่ถูกนะ ไปโรงพยาบาลเขาบอกว่าเป็นโรคเครียด วิตกกังวล คิดมาก เหนื่อยค่ะ ท้อ สุดๆ เป็นหนักถึงขนาด ได้หมอบอกไปสแกนสมองอะ นอนโรงพยาบาลสามคืน เขาบอกว่าคุณสุพรรณ คุณเนี่ยมีไอ้ไขมันในเลือดเจ็ดร้อยนะ คิดหนัก ร่างกายเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้มันเหนื่อย จะฆ่าตัวตาย คิดว่าแม่ถ้าเกิดกูตายแม่จะอยู่ยังไงลูกกูจะอยู่ยังไงมันก็ไปหาหมอหมอเขาบอกว่าเป็นโรคเครียดวิตกกังวล
โรคร้ายที่คุณสุพรรณได้ทนทรมานมานานหลายปี กลับถูกปลดทิ้งความทุกข์ครั้งนี้ หลังจากเธอได้เห็นโฆษณาเครื่องดื่มสมุนไพรโพชง ในช่องหนังไทยที่เธอโปรดปราน อาการปวดของเธอกลับดีขึ้นเรื่อยๆ จนเธอพบแล้วว่าอะไรคือทางออกที่เธอกำลังตามหาอยู่
เอก็เปิดช่องพูชาแนลแปดสิบสองตัดสินใจว่าซื้อดีกว่าก็ดีขึ้นหัวก็ไม่ปวดไอ้หน้าก็ไม่เวียนแต่ก่อนว่ายบ้านพลิกคว่ำพลิกหงายเลย
จ้ะ
นอน เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรซื้อทุกอย่างยาอะไรก็ซื้อไอ้ที่เขามักที่ว่าเป็นน้ำมักน้ำอะไรน่ะก็กินยาเป็นแคปซูลก็กินแต่สู้โพชงไม่ได้
จ้ะ จ้ะ อืมจ้ะ
มันมันกินง่ายนะคุ้มต่อสุขภาพเราดีใครอยากสุขภาพดีก็มาสนใจโพชงมันทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะจ๊ะ
แหม
โอ้ยดีใจด้วย
พี่เขาบอกนะสารพัดจะซื้ออะไรที่มันซื้อได้ก็ซื้อมาแต่มันไม่อยู่มาสักทีแต่พอเปลี่ยนใจมาซื้อโพชงพลัสครั้งเดียวเอาอยู่เลยเขาเอาอยู่ด้วยล่ะเอาอยู่ด้วยความที่ขวดเขาใหญ่กินได้หนึ่งเดือนแล้วเนี่ยสามสิบสองชนิดของสมุนไพรและพฤกษชาติที่สกัดมาให้อย่างเข้มข้นยังไม่พอนะจะซื้อทั้งทีมันต้องดูมาตรฐานดีๆเพราะว่าสินค้ามาตรฐานเนี่ยเขาจะแจ้งหมดเลย
ค่ะ อืม นี่ ค่ะ อืม ค่ะ อ้อ อา
ว่าเขาใส่สารสกัดอะไรทำมาจากไหนยังไงรวมไปถึงนะเลขจดแจ้งจากอย.ตรงนี้ก็ของแท้เราใส่ไว้ให้คุณมั่นใจในการเลือกซื้อแล้วก็เลือกสรรกันด้วยยังไม่พอจ้ะเลขข้างล่างนะคุณผู้ชมอันนี้คือเลขข่
ค่ะ นี่ ค่ะ นี
องล็อตการผลิตรวมไปถึงนะเป็นเลขของวันหมดอายุถ้าไม่ใช่ของแท้เขาจะไม่กล้าใส่มาให้แต่นี้ตีตรามาให้แปลว่าโพชงพลัสขวดนี้ของแท้และพร้อมจะส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเล
ค่ะ อา เย้อะที่ดีขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะบำรุงร่างกายลดความดันเบาหวานหรือว่าสารพัดโรคนะ
ย
แนะนำให้ทานเพราะว่ารวบรวมสารสกัดมากถึง สามสิบสอง ชนิด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเห็ดหลินจือค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็นสมุนไพรแห่งชีวิตช่วยลดน้ำตาลไขมันภูคลาวเนี่ยนะภูคลาวช่วยต่อต้านมะเร็งรักษาสมดุลร่างกาย ลดอาการโรคเรื้อรังแทรกซ้อนเบาหวานความดันโลหิตก็เหมาะมากๆฮอทอนเบอรี่ค่ะขยายหลอดเลือดเนี่ยโอ้โหโรคอ้วนยิ่งเหมาะเลย
จ้ะ อืม
เพิ่มเลือดแล้วก็ออกซิเจนไปเลี้ยงหัวใจ ดอกคำฝอยช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะในหลอดเลือดค่ะ มีอบเชยช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงเผาผลาญน้ำตาลให้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็ช่วยลดการดื้ออินซูลิน วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง ขวดใหญ่ๆ คุณพ่อคุณแม่เกือบ หนึ่ง ลิตรนะ เก้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ราคาปกติ สองพันสองร้อย บาทต่อ หนึ่ง ขวด โทรมาทานตอนนี้ซื้อ หนึ่ง ขวดให้ฟรีอีก หนึ่ง ขวด ปกติต้องจ่าย สี่พันสี่ร้อย บาท แต่วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ สองพันบาทเท่านั้
สองพันบาท
น
โทรด่วน เลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอตอนนี้ด่วนที่สุด เพราะทุกออเดอร์จะส่งฟรีทั่วไทย ดื่มแค่วันละหนึ่งครั้งแค่วันละหนึ่งครั้งตกเพียงแค่
อืม
สามสิบสาม บาทต่อวัน แล้วคุณก็จะได้ความอร่อย เรื่องของสุขภาพการดูแล่และโรคอ้วนก็ไม่ถามหาด้วยรีบโทรด่วนเพราะนี่คือนาทีสุดท้ายแล้วครับ
ใช อืม ใช่แล้วโทรมาเลยนะคะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอตอนนี้ด่วนด่วนเลยจ้า
วันนี้อูพี่ชายลาไปก่อนแล้ว อยากให้คนไทยสุขภาพดีรีบโทรมาให้ทันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เลือก U Shopping ที วี